ฟีลแฟนมากเกรท วรินทรโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวดูแลอย่างดี ทั้งนั่งกินข้าวด้วยกัน ขับรถให้ ตอบแล้วสาวคนไหนเป็นคนถ่ายรูปให้ ทำเอาหลายคนเอ็นดูในความโสดของพระเอกหนุ่มมาดเข้มเกรท วรินทรกันใหญ่ เมื่อมีแก๊งภาพคนดีที่ไหน ซึ่งเป็นแก๊งเพื่อนของหนุ่มเกรท นัดรวมตัวทานข้าวครบทีม แต่ละคนควงแฟนมากันเป็นคู่ๆ อาทิ อเล็ก ธีรเดชมากับโบเมลดา ด้านบอยปกรณ์เปิดตัวหวานใจ ควงเฟย์พรปวี เจมส์จิรายุมากับโฟมแฟนสาวนอกวงการ ส่วนคู่ที่แต่งงานแล้วเป๊กเปรมณัชมากับภรรยาสาว นิวนภัสสร เหลือหนุ่มโสดคนเดียวในกลุ่มอย่างเกรทที่ยังไม่มีแฟน แถมก่อนหน้านี้แม่กุ้ง คุณแม่ของพระเอกหนุ่มมาดเข้มเกรท วรินทร เจ้าของร้านทองชื่อดัง ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กประกาศตามหาเปิดรับสมัครลูกสะใภ้ให้ลูกชายคนโตหนุ่มเกรท แถมยังจะมอบทองให้อีกด้วย ล่าสุดเกรท วรินทรโพสต์ภาพตัวเองในโมเมนต์ต่างๆ ทั้งนั่งกินข้าวด้วยกัน และขับรถให้ ซึ่งแต่ละรูปฟีลคนมีแฟนมาก เพราะถ้าดูจากรูปแล้วไม่ได้ถ่ายเอง 100% งานนี้หนุ่มเกรทไม่ปล่อยให้คาใจ เขียนแคปชั่นเคลียร์ชัดถึงสาวที่ถ่ายรูปให้ ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณแม่นั่นเองว่า กินข้าวด้วยขับรถให้ดูแลอย่างดี 4 รูปจาก 30 แม่แม่ถ่ายรูปให้หน่อย เรียกว่าสาวโสดอย่าเพิ่งถอดใจ เริ่มทำคะแนนว่าที่สะใภ้ร้านทองแม่กุ้งด่วน เดี๋ยวจะตามคะแนนของหมายเลข 375 แจ็คกี้ชาคลีนไม่ทันไม่รู้ด้วยนะ